วันนี้จะพามาทำกล้วยฉาบครับ
อย่าให้เห็นหน้าเด้อ
นี่ครับคนทำกล้วยฉาบ
อย่าให้เห็นหน้า
เออ
อย่าให้เห็นหน้า เห็นหน้านางน้อย
เนี่ยคนต้องให้ทำเป็นคนทำน่ะ ตัวน้อยเนี่ย
เจ๊กบอกเห็นตัวจริงเสียงจริงแล้ววันนี้
อะไร
เจ๊กก็เคยดู
ใคร
เนี่ย
ผมเนี่ยเหรอ
ดูพ่อ
โอ้โห
ปล่อยมา
ขั้นตอนต่อไปครับ นำกล้วยมาทอดครับ
คนสวย คนสวยเจแดง
โอ้โห โอ้โหแม่
ไหนล่ะ เย็นไหมล่ะเย็นไหมล่ะ
ทอดไปเรื่อยๆทอดจนกว่าจะเหลือง
ลูกใครไม่รู้
นี่ คนทำกล้วยทอดมืออาชีพ ดูครับนี่ กล้วยฉาบกล้วยทอดตอนนี้ทำการทอดอยู่ แต่ตอนนี้ทำการหั่นอยู่นี่ดูเขาทำนะครับ ตอนนี้สุก เต็มที่แล้วครับเหลืองเต็มที่แล้ว ถ้านานกว่านี้ก็จะเป็นสีดำๆเอาแค่เหลืองพอ แล้วก็ตักออกไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ
เอาคุณลุงหยิบใหญ่เลย ยก
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆรอกล้วยเหลือง
สองถุงเลยลูก
โน่นเก็บขยะ สองถุงนี้ใช่ไหม
เก็บ ทิ้งเลย โดงไว้ป่านั่นแหละ
เอาไปไว้ตรงนั้นให้ป้าก็ได้ลูก
เออถุงป้า
ไป
ขั้นตอนต่อไปเคี่ยวน้ำตาลทรายครับ
เอามาทำนี่เลยที่
เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะ เหนียวครับ
ที่เอามา ก่อนมันจะหมดเวลามันจะมืดก่อน
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการคลุกน้ำเชื่อม
อย่างนี้ใช่ไหม
ราดไปทั่วๆอ่อมๆ
สวย อย่ามดเข้ามา สวยสวย
กล้วยติดกันเลย
ขึ้นมันหนีบ
ไปใกล้ไหม เดี๋ยวบอกนี้
เดี๋ยวบอก
มันเห็นตัวๆที่
ไกลพูด
แม่บ้านนี้ทำแต่ หมด ไม่มีเมนูอะไร
มีแต่กล้วยทำไง
กล้วยทั้งหมดกล้วย โอ้กล้วยว่า
ที่บ้านมีสวนกล้วยก็ต้องทำจากกล้วยฉาบนี่แหละ อร่อยไม่ต้องบอกใครเลย
หลงไก่ว่า ที่ไม่บอกเพราะอะไรนะ อาย มันไม่ผ่านโปร
เสร็จแล้วครับกล้วยฉาบสูตรขวัญรถกับข้าวซิ่งครับ